ขายยาอะไรอ่ะ
เฮ้ยตาจึงลืมบอกไป
มีจะบ้าหรือไงผม ลักษณะผมเนี่ยเหรอขายยา
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ลักษณะคนขายยา
ครั้งที่แล้วอ่ะเขา
นี่ไม่
มีคนดู
ใช่ไม่ใช่ลักษณะคนขายยาไอเนี่ยลักษณะคนเสพยา เสพป่ะ
เฮ้ย
ว่าลักษณะนี้เสพได้ไง
เฮ้ยเขาไม่เสพหรอกหมู
เฮ้ย
เฮ้ยขับรถ
ไอ้บุ๋มอ่ะรับเขาไม่เสพ
โอ้ยไอ้บ้า
ไอ้สัตว์เขามีงานหนึ่ง
จะไปเล่นสุพรรณต่อ
เขาต้องไปเล่น
ต้องคอยระวังด้วย
งานวัด
เนี่ย
เดี๋ยวไปงานอื่นอีก
ครั้งที่แล้วมีคนดูหลายคนเยอะแยะแต่ครั้งนี้เขาได้ยินคนที่ครั้งที่แล้วดูน่ะมาพูดถึงยาของพี่สังเขาเลยมาเปิดดูว่าหวังว่าจะเอายาเนี่ยไปรักษาพ่อแม่เขา
ว่า
โอ
เอ้ยยาผีบอกน่ะเหรอ
้
ยาหม้อไง
ยาหม้อยาอะไรนะ
โอ้ สรรพคุณนี่ไม่ต้องห่วง
นี่
คุณดีไหมผมก็จะใช้เหมือนกัน
อ่ะ พวกนี้ยังไม่ได้ยินเลย
พี่สั่งผมเป็นเบาหวานจริงๆเป็นเบาหวานแล้วก็เป็น
ฮะ โอ้ยเบาหวานนี่ไม่ต้องถึงหม้อหาย
เหรอ โอ้แต่ผมคิดถึงหม้อทุกวัน
อดีต <laughs> หม้อยาเหรอฮะ
หม้อยาเนี่ย
นี่ ลำดวนรุ่งสว่างน้องชายเสรีรุ่งสว่าง
โอ
พี่
นี่ก็
้
ดวนพี่ดวน
ปวดหลังก็ปวดหลังรู้จักใช่ไหมรู้จักใช่ไหม
พี่ด วน
รู้จักมาก่อน
อยู่เมืองกาญไง
ปวดหลัง
ปวดหลังโอ้โหยกปูนแบกปูนนี่ไม่ไหวมันปวดหลังไงทำบ้านยังไม่
เออ ครับผม
ลำดวงรุ่งสว่าง
เสร็จ ยกบ้านขึ้นเองอ่ะยกเสา
ยอก
อ๋อ
ขึ้นเองก็ยอก
ไง
ปวดหลัง
สั่งยาผีบอกผมไปกิน
เป็นยังไงเป็นไง
ไปต้ม
เออ
วันแรก กินแก้วเดียว
แก้วเดียว
หาย
วันแรกหาย วันที่สอง
หายทั้งหม้อหายทั้งแก้วเลย
ใครขโมยอ่ะ
ก็ไม่รู้ไงก็บ้านยังไม่เสร็จไง
เออ
พอแกสร้างบ้านเสร็จก็สั่งไปใหม่
ฟัง
สั่ง
สร้างใหม่
ต้มในบ้านเลยไม่ต้มแล้ว
ทีนี้แก้วไม่หาย
กินไป ยังไม่ทันกินอ่ะแค่ดมดม
<laughs> เป็นไงครับ
ไม่หาย
เอาก็ไม่หายที่ดบ
กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกยังไงก็ไม่หาย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เอายาปลอมไปให้แก
โอ้ บ้าแล้ว
ไม่ใช่อาการไม่
เอายาจริงๆยาจริงๆ
แกต้องบอกอาการหายราชบุรี
โอ้นี่ฉีดน้ำหอมด้วยเหรอ
เอ้า
กินอะไรกินอะไรนะกินอะไร
มึงคิดว่ากลิ่นม้าเหรอ
กินเหมือนนะเหมื
เหมือนเหรอ
อนช็อกโกแลตอ่ะ
เหรอ
ใช่ไหม
มึงอย่าพยายามเปิดเผยดิไอ้บ้า
เป็นไง
ช็อกโกแลตพ่อมึง
เขาอยากรู้ยาหม้อแล้วเนี่ย
ที่ราชบุรี
ราชบุรีใครชื่ออะไร
ใคร
จำชื่อแกไม่ได้แล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
สวนพึ่งสวนพึ่งคนแก่
โอ้
สวนพึ่ง
อ๋อ
ผู้หญิงโอ้ยบ่นว่าอยากตายบอกว่าอยากตายอยากตาย
คนแก่คนแก่ คนที่ราชบุรีนะ
ยาย
ยายครับ
บ่นว่าอยากตาย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คนแก่แล้วมันก็ต้อง
เจ็บออดออดแอดแอดนะ เดินไป
ลุกก็โอยร้องก็โอย
นะ โอย
สั่งยาผีบอกผมไป
ครับ
เอาไปให้กิน
เป็นไง
หม้อเดียว
เดินคล่องเลย
ตายสมใจอยาก
เพราะอะไรยาปลอม
ก็แกอยากตายไงก็เอายาตายไปให้แกกิน
โอ้
นี่แม่ผมนะจริงๆแม่ผมนี่ให้อาหารแบบ
ยังไงฮะ
ไม่ได้อะต้องคอย
เคยมีใครบอกว่าถ้าน้าสังไม่มีหูแล้วเหมือนปลาไหลมีเคยมีใครบอก
มีมึงคนเดียวนี่แหละที่
ไหนลองปิดหูน้าสังครับปิดเราไม่มีหูน้าสังไม่มีหูเหมือนปลาไหล
แล้วถ้ามีรูตรงกลาง
เยี่ยวได้ ไปปูให้มันทำไม
บ้าบอใช่ป่ะ
คุณสังเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูข่าวทุกวันเลย
เสพข่าว
และเพราะอะไรที่เด็กๆออกมาชู3นิ้วอันนี้เขารู้จริง คุณกล้าชูไหมถามจริงคุณกล้าไหม
โอ้ยผมชูทุกวัน
คุณไปชูทำไมอ่ะ
ชูนิ้วอ่ะ
เนี่ยตอนมาเนี่ยผมขับรถมาเนี่ยถึงสี่แยกตรงเนี้ย
บางแค
ไอ้ทางนู้นไปไหนวะ
ก็เอา
ไปดาวคะนอง
ดาวคะนองมหาสวรรค์
มันนี่มาพระรามสาม
ถึงสี่แยกปุ๊บ
ชู3นิ้ว
เปิดกระจกเลย ชู3นิ้ว
เลย ปั๊บ
เป็นไง
แป๊บเดียวมาเลยตำรวจใช่ไหม
แม่ค้าพวงมาลัย 3 พวงเสียเงินไป60
โอ้นึกว่าเราสั่งพวงมาลัยก็เลยเอามาให้3พวง
บาท ไอ้บ้า
ไม่น่าเชื่อรอดได้ยังไงวะ
60 บาท
60 บาท มาถึงข้างปั๊ม ยกอีก
เอาแล้ว
ข้างปั๊มเลยเหรอ
ข้างปั๊มยกอีกแล้ว
ยกอีก
มาอีกแล้ว
ตำรวจนะฮะ
ครับ
ผมเห็นคุณไปแวะที่หน้าตลาดก่อน
ผมไม่ได้ไปผมมาปั๊มแล้ว
คุณแวะหน้าตลาดเสร็จปั๊บผมก็ลองดูอีกรอบหนึ่งจำได้ไหมที่คุณเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
คุณถึงหน้าตลาดคุณลูกกระจกเสร็จปั๊บคุณยก3นิ้ว
ใช่
แล้วเขามาเลย
มา
ใครมา แม่ค้าขายลูกชิ้นไงที่คุณบอกผมไง
สามไม้
เราทำไมไม่เล่นไปตามล็อกตามล็อก มาดักมา
เอางี้ผมถามใหม่
มันไปถึงปั๊มแล้ว
ผมถามใหม่ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
มันต้องแวะตลาดก่อน
คุณเคยชู3นิ้วไหมผมถามครั้งแรกเลย
ไอ้ห่าก็ไม่ได้แวะไงก็มาปั๊มเลยมันเข้าไม่ได้
มันก็
รถมันเบียด
มึงไม่แวะตลาดก่อนมันจะได้มีลูกชิ้น มึงอะปูผิด
มันต้องปูก่อนว่ามันไปแวะไหนมามั่งผมไม่ได้ไปกับมันมาไง
ก็ตอนที่มึงคุยกันบอกว่าไปที่แยกก่อนแล้วค่อยแวะตลาดแวะตลาดแล้วค่อยมาปั๊ม
ปั๊ม
ใช่อะดิแต่ทีนี้ผมมันเข้าตลาดไม่ได้รถมันวิ่งซ้ายก็เลยไปเข้าที่ปั๊ม
มึงก็น่าจะจอดรอก่อน
สรุปว่าเดี๋ยวผมถามใหม่เดี๋ยวผมถามเอางี้เราตั้งใจฟังแล้วถามเขาใหม่ดีกว่าถามใหม่ว่าพี่เคยชู3นิ้วไหมเคยชูไหม
ก็เคยชูไงก็บอกที่บอกโดนพวงมาลัยไป3พวง
ไปชูที่ไหนมา
ไปชูที่สี่แยกไง
ขับรถมาปั๊บเจอสี่แยก
เจอตำรวจชูเลย
ลูกกระจกเสร็จปั๊บ เดี๋ยวเจอตำรวจชูเลยพ่อเลย ลืมมุกอีกแล้วลืมมุกอีกแล้ว ขับรถมาเจอสี่แยกลูกกระจกเสร็จปั๊บชู3นิ้ว
เจอ
เดินมาเลยตำรวจเหรอ แม่ค้าขายพวงมาลัย เลยซื้อมา3พวง60 บาท
อันนี้อันแรก
ขับรถมาปุ๊บมาเจอตลาด
อันที่สอง
เจอตลาด
แวะตลาดลองดูอีกทีเว้ย
อันนี้แหละ
ลูกกระจกเสร็จปั๊บชู3นิ้วเลย
ผมถามพี่ต่ายดีกว่า
ตลกพ่อนัดกันหน้าเวที
ก็บอกว่ากูเข้าตลาดไม่ได้ก็บอกว่าเอา
ตกลง
กูก็เลยเข้ามาที่ปั๊ม มายก3นิ้วอีก
ลืมบอกไปว่า เขาจะจำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าตอนนี้เขาสมองหมกมุ่นอยู่กับการร้องเพลง
ไม่ใช่
เลอะเลือน
ครับผม
เขาไม่ได้เติมมา
เฮ้ยเฮียเขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว
อันนี้ของขาดเหรอของ
ถ้าเขาเติม
พี่ตังของขาดปะเนี่ย
พิ้วเลยนะนี่ดูตื้อๆนะ
เนี่ย
ดูตื้อๆ
เพราะมัวแต่หาข้ออ้างอะอยู่บางแคอยู่บางแค
เดี๋ยว
มาสาย
พูดถึงของขาดนี่ขึ้นได้เลย
ลักษณะขาดยังไง
นี่
ลักษณะนี้เหรอ
รถเขา ไหนดูดิ
ไอ้บ้าอย่างนี้ขาดที่ไหนเหรอ
ไม่มีถ้าเขาติดยามือเขาจะสั่น ตาเขาจะเหลือกถ้าเขาติดยาจริงๆเป็นอย่างนั้นนะคนติดยา
ใช่อาการ
จะกัดกรามตัวเองตลอด อันนั้นคืออาการของคนที่ติดยา
แล้วไปตาตาเหลือกด้วย
แต่เขาไม่ได้ติด เดี๋ยวไอ้เหี้ยเนี่ยเขาซื้อสดไง
นี่อันนี้
นี่พูดถึงไอ้เนี่ย
อะไร
ของขาดเนี่ยนึกถึงอะไรไหมทะเบียนรถขาด นี่คนที่ฉลาดมาก
ใครไปฉีกเล่น
ไม่ใช่ฉีกเล่น ทะเบียนรถเขาขาดแต่เขาไม่สามารถโดนตำรวจจับได้
เฮ้ยทะเบียนรถขาดมันต้องโดนจับ
นี่เขามีวิธี
ผมไม่โดนจับ
เฮ้ยพี่มีสิทธิพิเศษเหรอ
ขับรถไปนี่ตำรวจเรียกบอก ทะเบียนขาด
ก็โดนปรับแน่นอน
ก็ผมบอกผมไม่ได้ ทำขาด
เอาใครทำขาด
ช่างที่ซ่อมรถมันทำขาดไม่รู้มันทำยังไงไม่รู้ไปโดนทะเบียนผมขาด ก็ต้องไปจับช่างไม่จับผมทำไมเรา
ไม่พี่เข้าใจคนละความหมายแล้วไอ้ขาดนี่คือทะเบียนวันหมดอายุไง
ตำรวจมันจับผมแล้วก็มันก็ปล่อย จับแล้วก็ปล่อยอ่ะ
จับแต่ว่าเขารู้จักกับคุณเหรอ
มันจับบอกไปงั้นไปเลยจับอย่างเงี้ย
แล้วมันก็
ปล่อย
อ๋อนี่ตำรวจจับแล้วปล่อยไง
อ๋อแบบทักทายกัน
เกะกะมากแล้วนี่ก็ไปทิ้งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ